ชลบุรีครับ
ชลบุรีวันนี้ก็ชกในถิ่นเลยดิ
ใช่
เราฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย
ใช่ทหารครับ
ค่ายทหารแล้วตัดผมตรงนี้เราเป็นทหารไหมเนี่ย
ไม่
อ้าว <laughs> ปัจจุบันอายุเท่าไหร่นะ
16ครับ
16 ปีเรียนอยู่ป่ะ
เรียน
เรียนอยู่นะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟนี้
เสือน้อยเสือใหญ่แล้ว
แล้วซุปเปอร์แบงค์อ่ะ
เทน
<laughs> ซุปเปอร์แบงค์ก็เทนะโอ้ไฟนี้เราเก็บชัยชนะมาประมาณ
สามไฟครับ
3 ไฟยังไม่แพ้ใครเลย มีโอกาสไฟหน้าครั้งหน้าอาจจะได้ชิงแชมป์แล้วนะเห็นเขาพูดกัน เรา ซ้อมประมาณกี่วันไปนี้
2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์เต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
ตั้งแต่หยุดโควิดไปได้ต่อยหรือยัง
อย่างก็เพิ่งจะมาต่อยไฟที่ผ่านมา
ก็คือได้เคลื่อนไหวแล้วครั้งหนึ่ง เคยเห็นคู่ชกว่าเจ้าเชฟตอโควิดเนี่ย
ก็เคยดูในยูทูบเลย
เป็นไงบ้าง
ได้
กลัวไหม
ไม่
เขาบอกว่าเขามีหยกเพชรสองประจิตมาจับเป้าไว้นี้เขาอาการแน่นอนเขาบอกเป็นไงมั่นใจไหม
ของเรามีอาจารย์อนุศักดิ์
มั่นใจนะ ขอกำลังใจจากพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีนะครับวันนี้ชกในถิ่นเลย
ฝากให้กำลังใจผมด้วยนะครับฝากเชียร์ครับเต็มร้อยสู้เต็มที่ครับ
นี่ครับผมวันนี้นี่ครับพามาเองเลยครับ <laughs> ยอดมวยในอดีตนะครับ ก็มีโปรแกรมนะครับ
ครับผมครับ
วันนี้เต็มที่ครับลูกน้องเต็มที่
เต็มที่เต็มที่ครับมั่นใจมากเลยเพราะเด็กตั้งใจนะครับ
นานๆจะเห็นมาเองนะต้องมีทีเด็ดแน่นอน
ครับมีที่เด็ดครับวันนี้
มีทีเด็ดแน่นอนนะครับ
มีที่เด็ด
มั่นใจได้เลยนะ
มั่นใจ 100%
ใส่ได้เลยแน่นอน
ได้เลยจัดไปจัดไปจัดไป
ครับผมเดี๋ยวรอชมครับ
เป็นค่าพวงในนักร้อง
ครับ
ค่าพวงในนักร้อง
อ๋อเป็นค่าพวงมาลัยนักร้อง <laughs> เราเพลงศึก
Can left for.
ตามมาที่